เปิดค่าตัว ลิซ่าลลิสา แบรนด์แอมบาสเดอร์ยาสีฟันเจ้าของแบรนด์พูดเองจ่ายเท่าไหร่คุ้มไหม ลิซ่าลลิสาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์เปิดค่าตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์ยาสีฟันเจ้าของพูดเองคุ้มไหม กับการลงทุนศิลปินระดับโลก ศิลปินระดับโลกสัญชาติไทยลิซ่าลลิสาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ต้องบอกว่าซิงเกิล ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้รับกระแสตอบรับอย่างถล่มทลายทั่วโลก 100 ล้านวิวเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเรียกว่าเธอฮอตสุดๆ จนแบรนด์ดังระดับโลกต่างๆ อยากร่วมงานด้วย และหนึ่งในแบรนด์ที่ลิซ่าได้ร่วมงานด้วยนั้น คือผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก Dentiste Dentiste และได้แต่งตั้งเธอเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับ global อีกด้วย ซึ่งเภสัชกรดรแสงสุขพิทยานุกูล เจ้าของแบรนด์เดนทิสเตอร์ได้ทำคอนเทนต์เปิดเผยกับคำถามที่ว่าคุ้มไหม กับการจ้างลิซ่าลลิสาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ โดยคำตอบดรแสงสุขได้ตอบไว้ว่า ใครๆก็รู้ว่าลิซ่ามีเรทค่าจ้างมาตรฐานของเขาอยู่ค่าจ้างลิซ่าคือ 4 ล้านเหรียญสหรัฐ ราว 140 ล้านบาท ผมไม่ได้เป็นคนจ่ายแต่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็นคนจ่าย หลายคนได้ฟังคำตอบแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปังมากๆ พร้อมกับเปิดเผยคุ้มหรือไม่ คุณว่าคนไม่คุ้มจะจ่ายปีที่ 3 หรือคืออย่างนี้ความคุ้มมีอยู่ 2-3 อย่างหนึ่งในแง่ของ branding มัน strong มาก ในแง่ของยอดขายในแง่ของความคิดความเชื่อมั่นของลูกค้าในการใช้ผลิตภัณฑ์ต่อการทำให้แบรนด์มัน strong มีความสำคัญกว่า